สวัสดีค่ะ พบกับกิฟปาริชาวิมลธนาชัย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธในช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporters ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว จากเรื่องราวของต้นหว้าที่เกี่ยวพันกับพุทธประวัติ โดยเชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งปฐมฌานของเจ้าชายสิทธัตถะ ขณะมีพระชนมายุเจ็ดพรรษา พุทธศาสนิกชนบางส่วน เช่นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก จึงนิยมนำดอกหรือยอดอ่อนของต้นหว้า มาเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย แทนดอกไม้ที่มีอยู่ทั่วไปตามท้องตลาด ติดตามรายงานจาก C-Reporters คุณธินพัฒน์ ภัทรเกียรติทวี วิทยาลัยโพธิวิชาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธค่ะ
บ้านสวนอ้อย ตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เป็นชุมชนหนึ่งที่มีวัฒนธรรมที่งอกงามด้วยกระบวนการของชุมชน ที่นี่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เนื่องจากเป็นชุมชนชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมา จึงทำให้วัฒนธรรมบางอย่างของชุมชน ถูกผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเดิมและวัฒนธรรมใหม่ จึงกลายเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของบ้านสวนอ้อย ต้นหว้า เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่ชาวบ้านนำมาบูชาต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่เกิดจากความเชื่อและศรัทธาของชุมชนนี้
เลยนอชิคานีเลเกพิซูมอยเลวะเลอลันเดียเลเซกะนี่บลอเดยที่อวดาพิซูเลเวมอบลอยจานี่อะคอมยจะเลคอมยตดาเนวะเลบนสวรรค์เทพยดาแล้วเดโอเดครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเลยปกจ้าชมมูนี่มอโอปะเลตระสมาเตอบ่มอปโพดเมเลโอโจเลยีเดปกเลพอทีเนกบลฮาบลที่พอซิโตเดปโพดเอาไว้โอว่าคือคือบาบามอ
ความเชื่อเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิต และเป็นตัวเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับสภาพพื้นที่โดยรอบ ด้วยเรื่องราวของต้นหว้ากับพระพุทธศาสนา ที่มีการเล่าขานกันมาตามความศรัทธาและความเชื่อนั้น จึงทำให้ต้นหว้าเป็นต้นไม้ที่ชาวบ้านเลือกบูชาต่อพระพุทธศาสนา
ပမဘူပမဘာရပဲဖော်တမီကြောလမောပလက်တဲ့ခေါတီနေတာအိုလနာဂီနာဝါဟီယာဒီတော့ပဟကိစောနေပေါ်အခုကဘာတဲ့ဖိုတယ်လီတဲ့ဖိုတဲ့ဝါတဲ့ကောကတဲ့ပါလောလတဖောတနာဒီလောစီနေဒီတတိယောပါကဲပကညောနေဖော်တမီကြောနေကဘာစီဆိုထောခါရီယာ။
สมัยอดีตกาลจริงๆ ตัวแทนของพระพุทธเจ้าจะไม่มีนะ ก็จะใช้เป็นต้นโพธิ์พฤกษ์บ้าง เป็นต้นหว้าบ้าง เป็นต้นไม้สาระบ้าง ไม้เต็งไม้รังบ้างที่ท่านทรงประพฤติปฏิบัติท่านไปพักตรงนี้เจ็ดวันตรงนี้เก้าวันตรงนี้ห้าวันไง เพราะงั้นญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาหรือว่าสาธุชนทั่วไป คือจะไปตัดยอดหว้า ขึ้นมาบูชาพระพุทธเจ้าของเรา ไม่ว่าชาวกะเหรี่ยงไม่ว่าชาวพุทธแต่ถ้าเขารู้นะเขาจะไม่ตัดไม้พวกนี้มาทำบ้านเพราะเป็นไม้ก็เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะ
ดอกหว้า กับบทบาททางวัฒนธรรม ที่ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ด้วยเรื่องราวที่น่าเลื่อมใสศรัทธา จึงได้กลายเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านสวนอ้อย วัฒนธรรมอันดีงามนี้ จะถูกถ่ายทอดให้กับลูกหลาน ให้คงอยู่คู่กับชุมชนต่อไป นักข่าวพลเมือง โพธิวิชาลัย รายงาน
นอกจากเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พุทธศาสนิกชนผู้บูชาแล้ว การหมั่นเปลี่ยนน้ำแจกันให้ดอกหว้า เพื่อคงความสดให้นานที่สุดนั้น นับเป็นกุศโลบายที่แสดงถึงความหมั่นเพียรได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง C-Reporters โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า และตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporters ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้อีกครั้ง ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยง ThaiPBS สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ